แคนดี้รากแก่นอัปเดตคดีหลังเข้ารับข้อหากรณีกักตุนแอลกอฮอล์ ฮายอาภาพรเคลียร์คนเข้าใจผิดโทรสมัครงาน พร้อมแจงไม่มีเจตนาล้อเลียนคนตกงาน ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยนะฮะกับอูและน้องเอมในรายการ Pop News Daily นะครับวันนี้อย่าเพิ่งซักผ้าเลยทีเดียวนะฮะฟ้าครึ้มมากเลย
ถูกต้องค่ะ ตกแน่นอนนะคะอ่ะเริ่มที่ข่าวแรกของเราดีกว่านะคะ
ฮะ
นักร้องสาวสุดแซ่บคนนี้เลย
อืม
คุณแคนดี้รากแก่น ให้พี่อู๋เล่าหน่อยดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงประมาณ
ครับ
2 เดือนที่ผ่านมา
คือต้องย้อนไปสักนิดหนึ่งนะฮะประมาณช่วงวันที่
อืม
30 มีนาคมเนี่ย
ค่ะ
คือข้างบ้านนะมันเป็นหมู่บ้านเนี่ยแหละทีนี้มันจะมีอยู่บ้านหนึ่งที่มีถังแอลกอฮอล์จำนวนประมาณ
อืม
47 ถังปรากฏว่าข้างบ้านก็รู้สึกว่าเอ๊ะแปลกๆนะเอาแอลกอฮอล์มาไว้ทำไรเยอะแยะมันคือเอทิลแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นสารที่ไวไฟอะเนาะทีนี้ข้างบ้านก็เลยร้องเรียน
ค่ะ ไม่ปกติหรือเปล่า อืม
<laughs> เรียกตำรวจมาตรวจสอบซะหน่อยปรากฏว่าสืบสาวราวเรื่องมีชื่อของคุณแคนดี้รากแก่นนะฮะเข้าไปอยู่ใน เขาเรียกว่าพัวพันเพราะว่ามันมีการตรวจสอบเรื่องของเส้นทางการเงินด้วยนะครับ
พัวพัน ในเรื่องนี้ด้วย ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็อัปเดตกันไปนะคะ คือพี่แคนดี้เนี่ยก็เดินทางไปยังสภ.ปากเกร็ดนะคะเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
ครับ
ซึ่งเธอเนี่ยได้ปฏิเสธทั้งหมด ก่อนจะออกมาชี้แจงความบริสุทธิ์ใจนะคะ ถึงเรื่องราวเนี่ยผ่านทาง IG ส่วนตัวค่ะ ตอนนี้นะคะเปิดเผยให้เราได้ทราบกันว่าสำนวนส่งทางตำรวจเรียบร้อยแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนของอัยการ
อืม
ซึ่งเธอเองเนี่ยได้ส่งหลักฐานและทำตามขั้นตอนทุกอย่าง
อืม ครับ
พร้อมยอมรับนะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องนี้ขึ้นทำให้เธอเนี่ยระวังตัวสุดๆค่ะ และไม่คิดจะเชื่อใจใครง่ายๆ นอกจากนี้นะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกสบายใจขึ้นหลังที่ได้ออกมาพูดชี้แจง เพราะก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าเขาก็อึดอัด เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดได้แค่ไหนตอนนี้ก็ปล่อยให้ทางตำรวจจัดการนะคะแล้วก็ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ
อืม ครับ
ตอนนี้ก็เป็น เรื่องของการทำสำนวนนะคะ ส่ง ให้ทางตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็เป็นขั้นของอัยการนะคะ เราก็ทำตามหน้าที่ทำตามขั้นตอนทุกอย่างเลย ก็สบายใจขึ้นเยอะค่ะ เพราะว่าเราได้พูดคือช่วงแรกๆเนี่ยมันอึดอัด เราไม่เคยเจอคดี ไม่เคยรู้ว่า เฮ้ยเราพูดอะไรได้แค่ไหน เห็นในหนังเขาบอกว่า คุณไม่มีสิทธิ์ไม่พูดอะไรก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าฉันพูดอะไรได้แค่ไหน จนกระทั่งรอให้ทนายบอกว่าอ๋อพูดได้หมดเลยแคนดี้ก็เลยมาพูดทีหลังแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือตายในสังคมไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราเชื่อว่า คืออย่างน้อยก็มีคนที่เข้าใจอะค่ะ จากที่เราคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอก เราเชื่อใจคนทุกคนมันกลายเป็นตอนนี้ไม่ละไม่ได้ไม่ได้ โลกเราน่ากลัวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเชื่อ มั่นใจมากค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินก็แล้วกันนะฮะ
ถูกต้องเพราะว่าช่วงนี้สังคมน่าจะตัดสินก่อนศาลเสมอยังไงรอแล้วกันนะคะ
โหไวทีเดียวนะชาวเน็ตนะครับผม
ถูกต้อง
ระวังจะทำให้ผู้พิพากษาตกงานกันนะครับ <laughs> ก่อนหน้านี้มีนักสืบตกงานไปแล้วนะ
ถูกต้องใต้เตียงก็มาแล้ว
ใช่ไหม อ่ะไปดูกันต่อสำหรับเรื่องราวของพี่ฮายอภพรนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยมีการลงคลิปทีนี้ชาวเน็ตเขาก็เข้าใจว่าพี่ฮายเนี่ยต้องการรับสมัคร คนงานหรือเปล่าถูกต้องอันนี้คือคลิปนะฮะภายหลังพี่ฮายออกมาบอกว่าโอ้ยพูดเล่นนะฮะที่บอกว่า
คนทำงานหรือเปล่า โทรกันมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยใช่ไหมงานเนี้ย
คือในคลิปบอกว่านี่ไงมีแคปชั่นด้วยนะบอกว่ารับคนงานเพิ่ม120 คนจริงๆแล้วพี่ฮายต้องการจะขายปลานิลแดดเดียวเพราะว่านี่คือธุรกิจที่ทำกันในช่วงโควิด
อืม
-19 ปรากฏว่าเอาทำแรกๆเนี่ยตากอยู่หลังบ้านทำไปทำมาเอายอดขายมาดีก็เลยเปิดบริษัทซะเลยนะฮะที่พูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยพูดเล่นแต่ว่าชาวเน็ตเขาก็เข้าใจว่าพี่ฮายเนี่ยต้องการคนงานจริงๆก็เลยโทรกันมาแบบ
เอาถ้าเป็นเราว่าช่วงนี้หลายคนก็หางานไงเพราะเห็นแคปชั่นแบบนี้ก็ดีใจก็เลยโทรกันใหญ่เลย
รับกันไม่ทันอ่ะ ใช่ งานนี้ก็เลยมีคณะทัวร์ลงนะฮะแวะมาเยี่ยมเยียนนะฮะบอกว่าไปล้อเลียนคนตกงานหรือเปล่าพี่ฮายก็บอกไม่ได้ล้อเลียนนะครับคือพอเข้าใจตอนนี้คนตกงานก็ต้องการงานจริงๆนะฮะซึ่งตัวพี่ฮายเองบอกว่าได้รับผลกระทบเต็มๆเหมือนกันเรื่องของการไม่มีงานคอนเสิร์ตในช่วงนี้จนต้องเปลี่ยนมาทำธุรกิจปลานิลแดดเดียวก่อนนะฮะแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมองวิกฤตครั้งนี้ให้เป็นโอกาสแล้วกันเพราะว่าในทุกๆวิกฤตนี้มักจะมีโอกาสซ่อนอยู่แต่อยู่ที่ว่าเราจะหามันเจอหรือเปล่านะฮะอ่ะฟังเสียงพี่ฮายกันซะหน่อย
ค่ะ นี่ไง
แต่ว่าอีฉันไม่ได้รับออเดอร์เลย3 วันแรก สมัครงานหูนี่หูดับเลยเอางี้ดีกว่าสายไหมเลย มีเพจคุณไก่ฉันลงไอจีเล่นเล่นเล่นๆกันเด็กๆเอ้ยตอนนั้นอโบค่ะนุ่นค่ะ มากับเจนมากับโบมาด้วยนู่นนับไปนับมา120ชีวิตนะคะ เราเปิดบริษัทแล้วค่ะงานงี้งูนเออก็เมาส์มอยไง แล้วเพจก็เอาตรงเนี้ยไปแปะหน้า คือไม่ได้โกรธเลยนะ คนที่โทรมาด่าไลน์มาด่าหรือว่าเขียนทุกสิ่งทุกอย่าง คือเยอะมากหนู แต่พี่ไม่รู้สึกโกรธเขาเพราะพี่มีความรู้สึกว่าคนตกงานนะหนูเราไปล้อเล่นกับเขาไม่ได้นะ แต่พี่ไม่ได้ล้อเล่น พี่เล่นของพี่ตอนที่พี่ลงไอจีมันไม่มีปัญหา แต่พอเพจเอาไปก๊อปลงว่าอุ้ยก็นำ
ตอนที่พี่หม่ำจกมกดีกว่านะคะต้องบอกว่าเป็นนักแสดงที่คอยช่วยเหลือผู้ประสบภัยตลอดแล้วก็ต่อเนื่องจริงๆเห็นว่าล่าสุดมีคนไปกดกริ่งถึงหน้าบ้านเลยแต่ว่างานนี้พี่หม่ำก็บอกว่าไม่ใช่เป็นคนขอความช่วยเหลือแต่พี่หม่ำบอกเขาโอเคนะเพราะเขารู้สึกว่าถ้าช่วยได้ก็เต็มใจจะช่วยกันนะคะเนี่ยเขาบอกเลยถึงขั้นมีคนมากดกริ่งหน้าบ้านเพื่อขอเงินนะคะซึ่งเจ้าตัวบอกว่าไม่เป็นไรเรื่องความปลอดภัยไม่เป็นไรเลยนะคะเพราะไม่ได้มีโทรศัพท์ส่วนตัวมานั่นเองแต่จะเป็นในส่วนของการเจอหน้ากันมากกว่าค่ะซึ่งการให้แต่ละครั้งก็ไม่ได้มากมายอะไรล่าสุดเนี่ยพี่หม่ำเองก็ไปซื้อลอตเตอรี่หวังว่าจะช่วยแม่ค้าดันพี่หู
ครับ เป็น messenger หรือเปล่ามาส่งของ เออเหรอ ครับ นี่แหละ
ดวงไปเฮง
โอ้โหเลขท้าย2 ตัว
ถูกเลขท้าย
<laughs> เบิ้ล
เราไม่ได้ถูกใบ2ใบจำนวน10ใบนะคะซึ่งเป็นเลขวันเกิดหลานทั้ง2คนโดยเงินทั้งหมดค่ะก็เอาไปเป็นของขวัญให้หลานเรียบร้อยแล้วลองฟังพี่หม่ำดูค่ะ
ครับ
คนไทยเราไม่แรงน้ำใจด้วยกันแล้วก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วในภาวะแบบนี้ก็ต้องแบ่งปันกันไป
ทำมากี่เดือนแล้วคะพี่หม่ำ
ก็ตั้งแต่นั่นแหละก็ตั้งแต่เคอร์ฟิวมาน่ะ
แรกๆเลยเหรอ
ก็ทำมาทุกวันไปทุกวัน บ่อยค่อนข้างจะบ่อย แต่ว่ามันก็ได้เท่านั้นแหละ500 1,000บางที 4-5 ทุ่มยังมากดกิ่งที่บ้านผมเลยถ้ามีพกตังมานะ เท่าไหนไม่พกตังมาก็เท่าที่มีนี่แหละบางทีก็200 300เมื่อวานก็โดนไป200ไม่ผมว่ามัน เท่าที่จะช่วยนั่นแหละเท่าที่จะช่วยนั่นแหละ
ตามกำลังของเรา
ตามกำลังของเราก็อย่างที่ผมบอกแหละไม่ใช่ว่าทำบุญเยอะจะได้บุญเยอะนะไม่ใช่นะมันทำแล้วเป็นทุกข์กับตัวเองมัน ก็ไม่ดีมันก็ไม่ใช่ถูกหวย10 ใบ22วันเกิดไม่ใช่ วันเกิดหลานที่22ทั้งสองคนเลยเกิด22แต่คนละปี
ให้โชคเลย
เกิดวันเดียวกันใช่ให้โชคแล้วก็ไปบนไว้ด้วยไงไปบนแล้วก็ปล่อยนกปล่อยไม่ได้เลยทีเนี้ยเพราะไปบนว่าปล่อยนกแอร์ลำละพันกว่าล้าน ก็เลยปล่อยไม่ได้ก็เลยปล่อยได้แค่นกพิราบ
ตลกดีเนาะบอกว่า
เป็นการฟังสัมภาษณ์ที่ก็ต้องแยกแยะหนักเหมือนกันนะฮะว่าอันไหนเรื่องจริงอันไหนเรื่องเล่น
ค่ะ ถูกแต่เอ็มเชื่อว่านี่แหละการช่วยเหลือเท่าที่เราสบายใจดีกว่าค่ะ
นะครับ เอาแบบไม่ฝืน
ถูก
นะไปอัปเดตสำหรับเรื่องราวของคุณใบเตยซะหน่อยแล้วกันนะฮะตอนนี้
นี่เลยตอนนี้กำลังแบบ
6 เดือนแล้วสำหรับการตั้งครรภ์น้องเวทมนต์นั่นเองนะครับ
6 เดือนแล้วว่า ค่ะนี่เป็นไง
ล่าสุดนี่สามีดีเจแมนบอกว่า
<laughs>
เต้นเยอะเหลือเกินนะใบเตยนะครับก็คือจริงๆใครที่ตามดูใน IG เนี่ยก็จะเห็นว่าหูยเธอคนนี้นี่ไม่ทิ้งลายจริงๆนะ
เธอก็เป็นสายแซบแหละไม่ว่าจะโอ้โหตั้งแต่ตอนท้องแรกๆเราก็ยังคิดว่าเอ้ยอันนั้นเพิ่ง3
เนี่ย
เดือนหรือเปล่า6 เดือนก็ยังแซบอยู่พี่อู
นะฮะเรียกว่าเล่น TikTok หรือเปล่านะครับงานนี้แฟนคลับก็อดเป็นห่วงไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าทางด้านของสามีอย่างดีเจแมนพัฒนพลเนี่ยก็บอกว่าไม่ห่วงแล้วก็ support ภรรยาเต็มที่อยากเต้นเต้นไปเพราะว่าภรรยานั้นเป็นคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแต่ก็จะมีที่เรื่องเดียวก็คือที่เป็นห่วงก็คืออารมณ์สวิงนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยต้องเป็นฝั่ง
นี่แหละมูดสวิง
entertain นะฮะสาวใบเตยซะหน่อย
ผมรู้สึกว่าเขาแข็งแรงนะ เพราะว่าผมเห็นคนท้องอย่างเพื่อนผมหรืออะไรเงี้ย ก็จะแบบว่าป่วยอยู่บ้านทำอะไรไม่ได้ กินอะไรก็อ้วกอะไรเงี้ย แต่นางแบบ ทำได้ทุกอย่างกินได้ทุกอย่างเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออภรรยาเราแข็งแรงครับผม ใช่ครับ เพราะว่าเราเหมือนว่าบางครั้งเรามองเขาว่าเอ้ยมันเหมือนมีลูกสาวเราอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องตามใจเป็นพิเศษครับ นั่งกินอะไรนู่นนี่แบบ เราก็เห็นอีกมุมหนึ่ง ของแฟนนะครับ เราก็รู้สึกว่า ผู้หญิงเมื่อเขา ท้องเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นแม่ขึ้นมาเองเรื่อยๆเรื่อยๆเขาเริ่ม ระมัดระวังเขาเริ่มดูอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์
ส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาของ Pop News Daily ค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ รู้เท่าเล่าทันโควิดนั่นเองค่ะ
อยู่กับจุกจิกไม่ซิกไม่ป่วยนะฮะ
และแฟรี่ขยี้โควิดค่ะวันนี้เอมและอูลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ